แนบลำตัว ซ้อมตายอยู่ละ โอเคแนบลำตัวดูซิว่าเข่าเขาเป็นยังไงบ้างชิดไหมจำได้ไหม ชิดได้ไหม โอเคจำไว้นะ อันนี้ถอยถอยถอยเอาขา เช็คจุด ทีนี้เช็คจุด เอามือเป็นตัวซีเข้าไปที่เข่าเพื่อน ตรงข้างเข่าว่าเพื่อนมีปัญหาอะไรไหม มีไหมกล้ามีปัญหาอะไรไหมคะเพื่อนถามเพื่อนเลยมีปัญหาไหมคะไม่มี ไม่มีไปจุดที่สองไปจุดน้ำเต้าตก มีไหมเพื่อนมีไหมโอ้เพื่อนไม่มีเพื่อนไม่มีนะคะ เพื่อนไม่มีเราก็ย้ายตัวเองมาทางด้านขวามือของเรา มือซ้ายจับไว้ที่ข้อเท้า มือขวา ตบขาเพื่อนงออย่างนี้กัน แล้วก็ดันเข่าขึ้น ดันเข่าขึ้นให้ชิดอกแล้วก็ดึงลง ดันขึ้น เอาลงดันขึ้น แล้วก็กดลง3 ครั้ง ดันขึ้นชิดแล้วก็ผลักลง โอเคท่าที่สอง เราหมุนควงแค่ครึ่งวงกลมผลักไปครึ่งวงกลมเท่านี้แล้วก็ดึงลง หมุนออกครึ่งวงกลม เอาลงหมุนออกครึ่งวงกลม3 ครั้งทีนี้หมุนเข้าข้างใน ขึ้นครึ่งวงกลมดึงลง หมุนเข้าครึ่งวงกลมดึงลง หมุนเข้าครึ่งวงกลมดึงลงโอเค เสร็จแล้ว ยกขาเพื่อนขึ้นขา ใช้เข่า แนบกับพื้น นั่งลงนั่งสบายหายเหนื่อย เอามือขึ้นมาเป็นเลข11ข้างหัวเข่าจุดแรกเขย่า3 ครั้งพร้อมกันที่รักโอเค1 2 3 1 2 3 1 2 3จุดที่2จุดน้ำเต้าตกเราจะกดจุดแบบนี้เป็นการกระบาดที่จุดน้ำเต้าตก กด1 2 3 1 2 3โอเค แล้วก็ ท่าต่อไปเป็นข้างบนหัวเข่าเหนือหัวเข่า เหนือหัวเข่า1 2 3 1 2 3โอเค เสร็จแล้ว มา เราก็เอาลงขาลงทีนี้เราจะมากดที่ข้อเท้า ใช้ขาขวา อีกทีลืมอีกที ขึ้นมาบนเตียงหัวเข่าอีกทีหนีบข้อเท้าเอาไว้หนีบไว้แน่นโดยเฉพาะผู้ชาย หนีบไว้แน่นหนีบแน่นๆนะหนีบข้อเท้าเป็นมือตัวซีแบบนี้ล้วงจ้วงลงไปใต้หัวเข่า พับเขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเพื่อนเกร็งไหมเพื่อนไม่เกร็งแล้วก็ดึงทิ้งน้ำหนักไปที่หลังเออเนี่ย ได้ โอเค เสร็จแล้ว ยืนข้างๆหันหน้าไปทางปลายเท้าเพื่อน ยกหัวเข่าขึ้นมา วางไว้ใต้ตาตุ่มเพื่อนมือขวาจับล็อกไว้ที่ข้อเท้ามือซ้ายจับไว้ที่ปลายเท้ากระตุกปลายเท้าเข้าหาหัวเข่าเรา 1 2 3จุดที่สอง กระเถิบขึ้นมาเหนือตาตุ่ม เหมือนเดิมกระตุกเข้า1 2 3 1 2 3ทีนี้เราก็อ้อมตัวมาเอาขาเพื่อนลงอีกด้านนึง โอเคโอเค again please อีกทีนะเอาใหม่ เรามาอยู่ยกหัวเข่าข้างด้านขวาขึ้นมา ใต้ตาตุ่ม มือขวาจับไว้ที่ข้อเท้ามือซ้ายจับไว้ที่ปลายเท้าโอเคกระตุกเข้าหาตัวแบบนี้1 2 3โอเค1 2 3แล้วขยับขึ้นมาเหนือตาตุ่ม ลิเวีย เหนือตาตุ่ม you know here number two โอเค up โอเค เหมือนเดิมล็อกเหมือนเดิม1 2 3 one two three โอเค มาทีนี้ ทีนี้เดินอ้อมมาเอาขาของเพื่อนวางลง โอเค โอเค โอเคโอเค you check your leg your friend here เอานะภาษาอังกฤษนะถูกไม่ถูกก็ไม่รู้เด้อ left โอเค นี่ ไอ้ตรงนี้อย่างเนาะบ้านเนาะเขาเรียกว่าใต้ตาตุ่มเหมือนเดิมเนาะเนี่ยโอเค ล็อกเนาะแขนซ้ายล็อกไว้ที่ข้อเท้าปลายมือไอ้มือขวาที่ปลายเท้ากระตุกเข้าหาตัว1 2 3 one two three โอเค โอเคเอาขาขึ้นมา เสร็จแล้ว หมุนข้อเท้า กดจุดตรงนี้หน่อยค่ะตรงเราดันปลายเท้าขึ้นหน่อยกดจุดหน่อยลืมกดจุดกันเมื่อกี้เนาะกดจุดใช้มือสองมือประกบเลย1 one two three four five eight nine 10 โอเค slowly slowly put out more one two three four nine 10 โอเค slowly slowly out โอเค ทีนี้เราจะดันขึ้นดันลง up and down โอเค fighting โอเค up down Right and left up โอ้ย ลื่นนะ up down left right โอเค เสร็จแล้วจับข้อเท้าเพื่อนขึ้นมากระตุกหมุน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 หน่อย จับล็อกข้างบนข้างล่างตัว C ขึ้นไปข้างบนจับที่ปลายหลังเท้าหลังเท้านะไม่ได้ปลายเท้าใหม่หลังเท้าตรงนี้ตรงเนินเนินสูง ย่อตัวลงนิดหน่อยกระชาก1 2 3 up เปลี่ยนข้างบนมาอยู่ข้างบนเป็นตัว C ควับ นิ้วโป้งนิ้วโป้งจะล็อกไว้โอเค1 2 3โอเค ทีนี้เราจะดึงนิ้วเท้าเพื่อน ล็อกเหมือนปลาไหลแบบนี้นะ มือด้านซ้ายฝ่ามือกดดัน หักลงนิดหน่อยแล้วก็ดึง ดึง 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 ดึงโอเค เสร็จแล้วเรามาทางด้านนี้ เราเช็คหัวเข่าเพื่อนขึ้นมา ลองดูที่ว่าเรามีความสำเร็จในการเช็คหัวเข่าให้เพื่อนไหมเพื่อนเราโอ้เห็นไหมเข่าทางด้านซ้ายของเพื่อนเรา อะไรนะชิดอกมากกว่า
เท่ากันหรือยัง
เท่ากันไหมคะไม่เท่าค่ะเพราะว่าเราแค่ข้างเดียว ไม่เท่ากันใช่ไหมคะเข่าเพื่อนไม่เท่ากันใช่ไหม ใช่ ให้เพื่อนเดินหน่อยไหมเพื่อนลุกเดินหน่อยไหมลองเดินดิลองลุกเดินดิว่าเราทำสำเร็จไหมมันเบาไหม เบาไหม เบาไหมคะ
มาสอนที่นี่
เบาไหมคะมันต่างกันไหม ทีนี้เพื่อนนอน ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยเดิน เบาไหมคะเบาไหมเบาเนาะ
นอน
โอเค ทีนี้เราย้ายตัวเองมาทางด้านซ้ายมือของเรา มือขวา มือขวา
เป็นหมดอะไร
มือขวาจับไปที่ข้อเท้า ดันหัวเข่าเพื่อนขึ้นโอเครอเวทก่อนรอเพื่อนก่อน
เรียนมาหมดเลยอาจารย์ ดังๆในเมืองไทยก็เรียนมาหมด
โอเค ไป
ถือเลยแล้ว search ดู
ดันหัวเข่าขึ้นมา
เจอก็ไม่ง่าย
โอ้ช้าช้าเพื่อนเหนื่อยโอเคเพื่อนเหนื่อยโอเคตั้งท่ารอ
อาจารย์สอนที่
โอเคท่านี้สวยมากถ่ายรูปให้เพื่อนๆหน่อยพี่เอากล้องใครก็ได้ เอากล้องหนูก็ได้ แล้วพอให้เพื่อนได้หายเหนื่อยโอเคท่านี้นะ ดันดันให้สุดดันให้สุดดันเช็คเช็คเสร็จแล้วก็ผลักลงมาให้เขาถีบลงมาหนึ่ง สอง สามโอเค ผลักออก
เบาๆหน่อยที่เตียงจะมาจะพังแล้วนะเนี่ย
แล้วก็มาครึ่งวงกลมแล้วก็ดึงลง ผลักออกผลักออก
เสียงกระดูกไม่ดังเลยแต่เสียงอันนี้ดังน่าดูเลย
ครึ่งวงกลมแล้วก็ ดันลงผลักออกครึ่งวงกลมแล้วก็
ไม่ล้างนะ
โอเคทีนี้เอาขึ้นมา หมุนเข้าทีนี้หมุนเข้า หมุนเข้าแล้วก็เอาลงมา หมุนเข้าแล้วก็ดึงลงมาอีกทีหมุนเข้าแล้วก็ดึงลงมา
โอ้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะพลักพลักพลักเหมือนกับนั่น
เสร็จแล้ว เราก็ นั่งบนเตียงเอาขาของเขาทับหน้าขาของเรานั่งสบายเท้าราบไปกับพื้น เป็นตัว C เป็นเลข11ข้างหัวเข่าโอเค แล้วก็เขย่า1 2 3อีกที เลข11 sorry like this for knee like this
ต้องหลับดีๆหลับให้สบายเตียง
okay like this like this like this 1 2 3 1 2 3ต่อไปเป็นจุดน้ำเต้าตก1 2 3 1 2 3เหนือหัวเข่า เหนือหัวเข่า1 2 3 1 2 3โอเค ทีนี้เราขึ้นมาบนเตียง
อยู่แถวไหนอ่ะ
ล็อกข้อเท้าเพื่อนดีๆล็อกดีๆโดยเฉพาะผู้ชายเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน โอเคเป็นตัวซีข้อเข้าไปใต้หัวเข่า ประสานกันใต้หัวเข่าเลย
มาดูเฉย
ประสานมือและแบบนี้นะใต้หัวเข่านะ เขย่าเขย่าเขย่า
ๆเหมือนกัน
เขย่าเขย่าเขย่าพอเพื่อนรีแลกซ์แล้วกระตุกเลยน้ำหนักไปที่หลังนะ1 2 3ตบ
เราตอนนี้
เสร็จแล้ว เรามายืนที่ปลายเท้า
แล้วแต่นะ
มือขวา
แล้วอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ
ผลักปลายเท้าขึ้น
ต่
เราจะเห็นตุ่มอยู่ตรงนี้บุ๋ม จะเห็นบุ๋มที่รักตั้งปลายเท้าขึ้น ดันขึ้นแล้วมันจะเห็นบุ๋มอยู่ตรงนี้ปล่อยลงใช้มือกด1 one two three six seven eight nine ten put out slowly slowly one more
โต๊ะหรือเปล่า
one two three four six seven eight nine ten put out slowly slowly โอเค
โอ้ต้องระวัง
มา หันหน้าไปทางปลายเท้า You look there you look there โอเค
อัน นี้ก็ เข้าลำไส้ได้
เข่าซ้าย
กินอาหารในไส้พุง
left leg left โอเค
ต้องอย่ากิน
like this
ของทอด
four Three time โอเคไอ้ two time sorry two time อ่ะ มือซ้ายจับไปที่ข้อเท้า มือขวาจับไปที่ปลายเท้า อ้าวกระตุกเข้าหาตัว one two three เร็วๆ quickly one two three
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะลำไส้นะ
one two three โอเค อ่ะ
ไส้ด้วยไม่ใช่
up up
อันนี้ลำไส้
up โอเค one two three more one two three อ่ะ change
นอนแล้วไม่หลับ
your friend
ปานนั่นแหละปานดำๆนั่นแหละพวก
this มา
ใช่นอนไม่ค่อยหลับ
Knee right here down
เครียดมันก็เลย
down โอเค down
ก็อย่าไปเครียดมัน ก็หัวเราะร้องเพลงคาราโอเกะ
right อ่ะ
แล้วก็
like this โอเค อ่ะ
โอเคเสร็จแล้วนะ
เหมือนเดิมค่ะจับแบบนี้ เอามือจับปลายเท้าแบบนี้ โอเคหนึ่งสองสามพร้อมกันหนึ่งสองสามอีกที
ให้เยอะๆแล้วนอนพักผ่อนให้
หนึ่งสองสาม
อันนี้เลยพักผ่อนให้มันจะหลับให้สนิท นั่นแหละมันนอนไม่สนิทมันเลยทำให้
ข้างนี้ลองขาไปใช่ไหม
ก็เนี่ยเราต้องว่ากินยา
โอเค ทีนี้เราจะมาต้านกัน
ก็หลับ
up and down โอเค fighting up and down fighting โอเค up
ถ้ามันดีขึ้นก็
down
3 ครั้งลองมาดูครั้ง
left right up down left right โอเค หมุนหมุนเท้าเพื่อนหน่อยหมุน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  อ่ะ เอาเท้าของเพื่อนขึ้นมา จับท่าตัวซีข้างล่าง ข้างบนจับบนเนินหลังเท้า ย่อตัวลงมาเหมือนท่านั่งม้าโอเค ยืด ยืดยืดแล้วก็กระตุกปั๊บ ใช้มือซ้าย จับประสานบนหลังเท้า โอเค ยืดยืดยืดพอได้ที่แล้วก็กระตุก up ทีแล้วเราดึงนิ้วเท้า จับล็อกปลาไหลแบบนี้ มือซ้ายนะคะ ช่วยดันพลังมันจะได้มีแรง โน้มนิ้วโป้งลงนิดนึงแล้วก็กระตุกแบบนี้ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย โอเค เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ เราเช็คหัวเข่าดูซิทั้งสองข้างเท่ากันหรือเปล่าเอาตั้งหัวเข่า โอเค ได้เยอะไหมโอ้โห ชิดอกเลยนะคะ จากที่ไม่ได้ โอ้โห เก่งมากเรา ค่อยๆลงมา
โอเคไหม
ช่วยเพื่อนได้ไหม โอเคทีนี้ให้เพื่อนตะแคงแล้วลุกขึ้น แล้วตามหลังเพื่อนเคาะเบาๆหนึ่งสองสามครั้งหนึ่งสองสามครั้งแล้วบอกเพื่อนว่าคุณเก่งมากคุณทำได้